นี่แหละค่ะเป็นปรากฏการณ์ความประทับใจของเราที่จะสร้างความทรงจำให้กับทุกท่านด้วยนะคะกับงาน Season of Love Song ของเรานะคะ
ต้องบอกว่านี่คือเอกลักษณ์ของเรานะคะที่เราทำกันมาบ่อยนานมากๆแล้วนะคะ
นี่แจ็คกี้คะเราอยากจะควักโทรศัพท์ออกมาถ่ายแล้วเกินถ่ายรูปเลยทีเดียวนะคะ
เออ
พี่พี่ better better คะเอาลงต่ำนิดนึงนะคะเอาลงต่ำนิดนึง
เดี๋ยวเราสอนเราสอนหน่อยไหม
สอนสอนสอนอ่ะ
อ่ะ
พี่พี่ค่ะพี่พี่ better better ต้อง
กดกดต่ำหน่อยค่ะกดต่ำหน่อยค่ะ
กดต่ำนิดนึง
กดต่ำค่ะ
กดต่ำนิดนึงอ่า
อ่าให้ควันมันเต็มตรงนี้ก่อนค่ะ อ่า ให้ควันมันเต็มตรงนี้อย่าเพิ่งปล่อยนะคะ
อย่าเพิ่งปล่อยอ่า โอเค
นี่ค่ะ คนที่กำลังจะปล่อยโคมนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ควันมันเข้าไปข้างใน จริงๆแล้วต้องกดต่ำๆเพื่อที่ว่าควันมันจะได้ไม่ลอยออกไป ไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดปล่อยสูงมากอ่ะ
อ่า
ควันมันจะออกไปข้างนอกค่ะ
อย่างนี้มันยังเหี่ยวอยู่
ใช่ค่ะ อ่าใจเย็นๆค่ะ
นี่เออต้องตึงๆเห็นไหมคะว่าตึงๆมันจะพุ่งมากเลยอ่า เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะคะ
โอเคได้แล้วค่ะแจ็คกี้ปล่อยเลยไหมอ่าปล่อยเลยค่ะ อ้าว อ๋อรู้แล้ว
ไม่รู้ตอนนี้เธออยู่ไหน ไม่รู้ว่าหัวใจของเธอคิดถึงใคร รู้ไหมว่าฉันก็หวั่นไหว ก็ภายในหัวใจ ฉันคิดถึงแต่เธอนะคน
ต้องบอกว่างานนี้ขอขอบคุณบูธแบงคอกด้วยนะคะ ที่ทำให้เราได้มีช่วงโอกาสเวลาดีๆแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับจังหวัดราชบุรีนะคะแล้วก็รวมไปถึงอำเภอสวนผึ้งด้วยนะคะ แล้วก็ ทางเรานะคะก็มีความยินดีนะคะที่อยากจะสร้างสีสันคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ให้กับทุกๆท่านอย่างแน่นอนนะคะไปเรื่อยๆเลย
เรียกได้ว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้แล้วก็ช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะคะรับประกันได้ว่าบูธแบงคอกจะมีมาให้คุณได้ตื่นเต้นแบบนี้อีกเรื่อยๆแน่นอนค่ะ